สวัสดีครับผมดร.วิชัย ว่องศิลป์วัฒนาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับว่าทำไมการขายแบบเดิมใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว สังเกตดูนะครับ สมัยก่อนเวลาเราขายสินค้า เราจะเน้นที่อะไรครับ เราจะเน้นที่กระบวนการเปิดการขายจากการข้อโต้แย้งนะครับ และปิดการขาย ปัจจุบันสิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นไปตามครรลองที่ของท่านที่ท่านกำหนดเอาไว้แต่อย่างไร เนื่องจากผู้บริโภคจะดิ้นหลุดออกจากพันธนาการที่ท่านได้วางไว้กับดักที่ท่านได้วางไว้ไม่สามารถทำอะไรผู้บริโภคได้อีกแล้ว ท่านเคยได้ยินนะครับว่ามันมีการขายแบบ B2B business to business มีการขายแบบ business to C หรือ to consumer หรือ customer แต่อนาคตสิ่งเหล่านี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นการขายแบบ C to C ครับ customer to customer หรือ consumer to consumer เพราะ consumer ไม่ฟัง business อีกต่อไปแล้ว อันนั้นคือข่าวร้ายนะครับ ส่วนข่าวดีก็คือเรามีกลไกในการขายในยุค 3.0 ซึ่งจะเข้ามาช่วยพัฒนาการขายของเรา เพราะเราเข้าใจดีว่าลูกค้าจะแสดงออก ลูกค้าจะมีพฤติกรรมภาษากายในทางดิจิทัลมากขึ้น ลูกค้าจะมีรอยย่ำบนโคลนหรือบนหิมะ ซึ่งเขาเรียกว่า digital footprint ให้ท่านเห็นเป็นวิธีการที่ไม่ยากเลย ถ้าท่าน follow step ของเราที่เราแนะนำไปในการขายในยุค 3.0 เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ